จีมิน ในส่วนของนักเต้นเท้าไฟประจำวง อย่างเจ้าชิมชิมนั้น เขามักจะสวมเสื้อผ้าที่ดูดี และมีราคาแพงให้เห็นอยู่บ่อยๆ นอกจากแบรนด์กุชชี่ที่เจ้าตัวชื่นชอบแล้ว ครั้งหนึ่งจีมินเคยสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีแดง จากแบรนด์อีฟแซงโรรอง ออกงานประกาศรางวัลเมื่อปีที่แล้ว ถ้าได้รู้ราคาของแจ็คเก็ตตัวนี้ คงได้อ้าปากค้างกันเป็นแถบๆ เพราะมันสูงถึง 580,000 บาท โอ้โห ราคาเสื้อผ้าของเราทั้งตู้ ยังคงไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ย แต่ที่ต้องอ้าปากค้างยิ่งไปกว่านั้นก็คือ แม้ว่าเพื่อนร่วมวงอย่างเจโฮฟจะปัดแจ็คเก็ตราคาเกือบ600,000ลงพื้น จากการที่จีมินนำมาวางไว้ที่ตักของเขา แต่ทั้งคู่ก็ยังคงหัวเราะร่าเหมือนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณน้องจะไม่ห่วงแจ็คเก็ตสักหน่อยเหรอ ปัดเล่นซะเป็นตัวละ 399 บาทเลย ถ้าไม่ใช่คนที่แบบ ผมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินครับ คงได้มีตัดเพื่อนกันแล้วแน่ๆ ถึงตรงนี้เชื่อว่าผู้ชมที่อาจจะไม่ใช่อาร์มี่คงจะมีคำถามในใจประมาณว่าทำไมไม่รู้จักคุณค่าของเงิน หรือนำเงินไปบริจาคให้คนอื่นล่ะ ตั้งสติและใจเย็นๆนะคะ ในอีกมุมหนึ่งจีมินก็ยังนำเงินที่ได้จากการทำงานหนักไปใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ด้วย นอกจากจะซื้อบ้านให้ครอบครัวแล้ว เจ้าตัวยังได้เล็งเห็นว่ายังมีอีกหลายคนที่อยากทำตามความฝัน แต่ดันไม่มีทุนทรัพย์คอย support จึงได้บริจาคเงินจำนวน 2.7 ล้านบาทให้กับหน่วยงานด้านการศึกษาของเมืองปูซาน บ้านเกิดของเขาเพื่อช่วยเหลือเหล่าเด็กนักเรียนที่ขาดแคลนเงินในด้านนี้ แถมเจ้าตัวยังบริจาคเพิ่มไปอีก 700,000 บาท ให้กับโรงเรียนที่เขาจบมาอีกด้วย เพื่อเป็นการขอบคุณที่ช่วยขัดเกลาให้เขากลายเป็นศิลปินชื่อดัง ที่มีทรัพย์สินเกือบ 250 ล้านบาทแน่ นี่สินะที่เขาเรียกว่าคืนกำไรสู่สังคม